ครับยินดีต้อนรับสู่ช่องของปังปอนด์iQ นะครับ วันนี้ผมเอารหัสเพื่อนผมเนี่ย มาเล่นนะครับ รหัสของช่อง IQ Euro ว้า วันนี้ผมหยุดรับเลยเพราะผมปวดขาไม่ไหวจริงๆผมเป็นคนที่แบบแพ้สัตว์อ่ะ ซึ่ง ไม่มีอะไรหรอกช่างมันเถอะ มารับออกพอดีมันเป็นหูฟังอ่ะ หูฟังของพีซีเอสวยมาก แล้วเพื่อนผมมันไม่แบบ มันไม่ได้มีตังค์เติมเกมเหมือนผมนะผมก็เลยเอารหัสมันมาเล่น ผมก็ผ่านด่านหนึ่งแล้วนะครับ กลับมามันต้องดีใจแน่ๆเลย โอ้ย เหนื่อยใจเว้ยไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ ทำเพื่อเพื่อนเราทำได้ ถ้าใครเห็นโพสต์เราแล้วก็แบบ ขอแบบ ไลค์คนละไลค์ก็ยังดีนะครับ คือแบบ ทั้งต้องเรียน ต้องมาทำ YouTube อีก ตัดต่อก็นานอยู่ ตัดต่อก็แบบว่านานพอตัวเลย ผมก็ไม่ใช่คนที่แบบว่าตัดต่ออะไรเก่งขนาดนั้นน่ะนะ มันก็ไม่นานหรอก ไม่เหมือนเพื่อนผมเพื่อนผมตัดต่อเก่งเกมเมอร์เลย ทุกคนคิดว่าผมควรจ้างคอมไหม ไอคิวอะ ผมควรจ้างช่องไอคิวยูโรนะครับ คนอย่าว่าผมผมไม่แบบพวกอบงอบไม่ค่อยเก่ง ก็ไม่ใช่ว่าไม่ค่อยเก่งแต่แบบว่า ก็พอใช้อ่ะ ไม่ได้ได้อะแต่พอใช้ มันชอบผมกลับด้านให้กู ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอคิวมันจะ ไอ้นี่มันจะดึงรหัสกลับไปตอนไหนก็ได้ใครจะรู้ แต่ วันนี้ไอคิวมันติดเรียนนะครับทุกคนวันนี้มันเป็นเวลาเรียนของมัน นั่นว่าละไอ้เหี้ย แม่งดึงรหัสกลับคืนไอ้สัส กูก็เล่นเอาของให้มึงอยู่ไอ้ควยนี่นี่ ไอ้ควาย เดี๋ยวก็เปลี่ยนรหัสแม่ง คนกำลังเล่นเอาของฟรีให้อยู่ไอ้ชิ้นนี่ไม่ชอบ มันไม่รู้ซ้ำว่าผมกำลังถ่ายคลิปอยู่ <laughs> มันช้าจังเลย กูรีบเปลี่ยนตัวไปหน่อย อุ๊ย มันห่างเพียงเอื้อมมือ แต่มันก็ยังแค่ไกล มันเล่นไงวะทุกคน อ๋อ กูรู้แล้ว ส่วนลิงก์แมปเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะ <coughs> โอ้เวลาก็หมดแล้ว เชี่ยกูไม่หายว่ะทุกคน ไม่ได้ไม่ได้ผมปิดเสียงเยอะละ ขออย่างเดียวคือไอคิวมึงอย่าเพิ่งรหัส คลิปนี้อาจจะยาวแค่ประมาณสัก 8 ไม่มากก็ 10 นาทีอะ ฉะนั้นคลิปนี้ผมจะไม่ตัดต่อ เพราะคลิปมันสั้นเกินแล้วผมไม่ค่อยพูดเยอะ ถ้าตัดขึ้นมานี่เหลือไม่น่าถึง 10 นาทีด้วยซ้ำมั้ง เนี่ยเหลือไม่น่าถึง 6 ไม่ถึง 5 นาทีอะ เกลียดจะได้แบบหาจังหวะวะ คือแบบโดนแค่ปาเล็บกูแตก จะโดนแดงนะทุกคน ถ้าวันนี้มันหมดกูก็ต้องกลับไปเอาพรุ่งนี้ไอ้ควายเอ้ย เหี้ยอะไรอ่ะโดนเหี้ยอะไรอ่ะ ก็อีกไม่กี่ก้าวไงเออกูจะพลาดละ กูมั่นใจว่ามันไม่ได้ผ่านหน้าไปขนาด เราจะไป กันนะครับทุกคน ปี้ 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 อุ้ย อุ้ย มีใครอยากคิดมากับผมเลยเหรอ ใจร้ายว่ะ นี่อีสมหญิงมันก็แค่เดี๋ยวไปยืนเฉยๆอะ ไป มานี่สิ อีสมหญิง เอ้ย เวลาแม่งเกือบหมดแล้ว สมหญิง ทำไม แต่ไม่มีใครอยากเล่นกับกูเลยว่ะ ต้องพิมพ์ please เนี่ย please ได้โปรด แต่ว่าอยากเล่นอันนี้มากเลยอะ มึงเล่นเป็นไหมเนี่ย โอ้ยอายคนดูกูตายห่าเลย ดีที่สุดนั่น เชิญคุณผู้หญิงไปกันเลยครับ เฮ้ยผมสุภาพบุรุษ กูก็อยากให้มันรีบนะอีสมหญิงนั่น เฮ้ยนี่เจ็บใจ ฮะ โอ้ย เหี้ย อีจะตกนะ เนี่ยทางกูนี่ เร็ว ไอ้เหี้ยเร็ว เร็วเร็วเหี้ย อีเจนี่นี่ตาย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 แล้ว ฮะ Yeah, baby. โอ้ย เป็นเทพเลยเนี่ย แม่งกว่าจะผ่านไอ้เหี้ย เย้ ศูนย์ Robux ซื้อเลย มาออกไปแต่งตัวกัน คลิปนี้นานชิบหายเลยสงสัยกูต้องตัดคลิปละ กูไม่อยากตัดเลยอ่ะ ทำไงได้เขาดิสมาให้ตัดกูก็ต้องตัด แบบไรคอม ไรคอเก็ตตัว เพื่อนกูแม่งแบบมันเป็นภาษาอังกฤษนี่โคตรเท่อะน้องๆ เช็ดเค งั้นคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับบ๊ายบาย จบสิ